พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติคือทางตรงออกจากทุกข์ ถ้าเปรียบสติเป็นดิน สมาธิก็คือดอกไม้ที่บานขึ้นมาจากดินนั้น ไม่มีดินดีก็ไม่มีดอกไม้สวย ไม่มีสติก็ไม่มีสมาธิที่ยั่งยืน หลายคนพยายามบังคับให้จิตนิ่ง หลายคนเพ่งจนหน้าตึง หลายคนกดความคิด จนเหนื่อยแล้วก็คิดว่า สมาธิยากมาก แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้ยากเลย สิ่งที่ยากคือ เราไปทำผิดวิธี สติคือพื้น สมาธิคือผล คุณสร้างผลไม่ได้ ถ้าพื้นไม่พร้อม ตรงนี้แหละครับ ถ้าคุณเข้าใจครั้งเดียว คุณจะเลิกบังคับสมาธิไปตลอดชีวิต สมาธิสองแบบคือ แบบบังคับกับแบบเกิดเอง แบบแรก สมาธิที่เกิดจากการบังคับ คือสมาธิที่มาจากการเพ่ง กดจิตให้หยุด กดลมหายใจให้สั้น กดตัวเองให้สงบ อยู่ได้ไม่นาน และหลังจากนั้นฟุ้งหนักกว่าเดิม เพราะจิตถูกบีบไว้ แบบที่สอง สมาธิที่เกิดจากสติ คือสมาธิที่บานเองแบบดอกไม้ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องฝืน มันเกิดขึ้นเพราะจิตรู้ตัวบ่อย รู้แบบนุ่มๆ รู้แบบธรรมชาติ รู้แล้วใจค่อยๆ ตั้งมั่นขึ้นมาเอง ครูบาอาจารย์ท่านสอนเหมือนกันหมด ว่าอย่าเพ่ง แค่รู้ คำนี้สั้นมาก แต่ช่วยเปิดประตูให้คนทั้งโลก เริ่มจากง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ ไม่ต้องนั่งนาน ไม่ต้องเข้าวัด ไม่ต้องรอวันว่าง แค่ใส่สติลงไปในชีวิตจริง คุณก็เริ่มต้นได้ทันที ตื่นมา รู้ลมหายใจสั้นๆ สิบ วินาทีพอ เดินไปล้างหน้า รู้ว่ากำลังเดิน กำลังก้าว พูดกับคนที่บ้าน รู้ว่ากำลังพูด ก่อนนอน รู้ลมหายใจเข้าออก สามถึงห้า นาที ไม่ต้องเพิ่มเวลา แต่เพิ่มความรู้ตัวในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า แม้เดินบิณฑบาตก็มีสมาธิได้ เพราะหัวใจของสมาธิคือสติ เพราะฉะนั้นคุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วทุกวัน แค่ใส่สติลงไป คุณก็เริ่มภาวนาโดยแทบไม่รู้ตัวเลย อย่าตามหาสมาธิ ให้สร้างสติ หลายคนเอาคำว่าสมาธิเป็นเป้าหมาย แล้วกดดันตัวเอง แต่สิ่งที่ถูกต้องคือ ไม่ต้องตามหาสมาธิ ให้คุณสร้างสติ แล้วสมาธิจะตามมาเองแบบเงาตามตัว จิตจะตั้งมั่น เพราะมันรู้ตัวบ่อย รู้ตัวบ่อย ตั้งมั่นเอง สงบเอง ทั้งหมดนี้ไม่ต้องบังคับเลยสักนิด และในส่วนต่อไป ผมจะพาคุณเปลี่ยนสติ ให้กลายเป็นนิสัยแบบไม่ต้องนั่งสมาธิแม้แต่นาทีเดียว เปลี่ยนสติให้เป็นนิสัย หัวใจของการภาวนา สติไม่ใช่ของที่ได้มาครั้งเดียว แต่เป็นทักษะ ยิ่งทำ ยิ่งติด ยิ่งรู้ ยิ่งอยู่ ยิ่งลืม ยิ่งกลับมาได้เร็วขึ้น สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ตอนนี้คือ หนึ่ง ทำไมสติถึงหายง่ายมาก สัญญาณบอกว่าเรากำลังขาดสติ สาม วิธีฝึกสติระหว่างทำงาน เดิน คุย สี่ วิธีเปลี่ยนสติจากฝืนทำกลายเป็นอยากทำ ห้า เห็นผลการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรก ทำไมสติถึงหายง่าย ทุกคนเคยตั้งใจว่า วันนี้จะมีสติทั้งวัน แต่ไม่เกินชั่วโมง หายหมด เพราะจิตมีนิสัยไหลออกนอกคระ ในพระไตรปิฎก พระองค์ตรัสว่า จิตเหมือนลิง ไต่จากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่ง รวดเร็วมาก ดังนั้น ลืมสติไม่ใช่ความผิด มันเป็นธรรมชาติของจิตมนุษย์ทุกคน แต่มีประโยคหนึ่งที่สำคัญมาก คือถ้าคุณรู้ว่าตัวเองลืมสติ แปลว่า คุณมีสติแล้ว ครึ่งหนึ่ง การรู้ว่าลืมคือ การเริ่มต้นใหม่ นี่แหละครับ การปฏิบัติจริง ๆ สัญญาณเตือนว่าเรากำลังขาดสติ อยู่ดีๆ ไปคิดเรื่องอนาคต ฟุ้งซ่านเรื่องอดีต ทำสิ่งต่างๆ อัตโนมัติ อารมณ์ขึ้นง่าย หงุดหงิดง่าย ใจลอยทั้งวัน ทั้งหมดนี้คือสัญญาณบอกว่า สติหลุด แต่ไม่เป็นไรเลย เพราะทุกครั้งที่รู้ว่า อ้าว ลืมอีกแล้ว คือการกลับมาปัจจุบันทันที ครูบาอาจารย์บอกชัดว่า สติคือการนึกได้ ไม่ใช่การเพ่งอยู่ คุณนึกได้เมื่อไหร่ สติเกิดเมื่อนั้น ฝึกสติระหว่างวันแบบง่ายมาก เวลาทำงาน รู้การขยับมือ รู้ตอนพิมพ์ รู้ตอนจับของ เวลาเดิน รู้สัมผัสเท้าที่แตะพื้น เวลาคุย รู้ความรู้สึกในร่างกายตอนพูด ไม่ต้องทำทั้งวันแบบตึงเครียด แค่มีจุดนึกได้ บ่อยๆ เบาๆ ก็พอแล้ว หลวงพ่อสอนว่า สติไม่ใช่การนั่งขัดสมาธิ แต่คือการรู้ตัวในสิ่งที่ทำ จากการฝืน กลายเป็นนิสัย ตอนเริ่มแรกย่อมต้องเตือนตัวเอง เหมือนหัดขี่จักรยาน วันแรกต้องคิดเยอะ แต่พอคล่องแล้วไม่ต้องคิดเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดทำซ้ำๆ สิ่งนั้นกลายเป็นวิถีของจิต สติก็เหมือนกัน ยิ่งทำซ้ำ จิตยิ่งจำ จนสุดท้ายสติเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องตั้งใจเลย และในวันนั้นเอง สมาธิจะอยู่กับคุณทั้งวัน โดยไม่ต้องพยายาม และในส่วนต่อไป ผมจะพาคุณใช้สติล้างความฟุ้งซ่าน ให้กลายเป็นสมาธิที่นุ่มที่สุด ฟังดีๆ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ฟุ้งซ่านไม่ใช่ศัตรู ฟุ้งซ่านคือครู เพราะทุกครั้งที่รู้ทันฟุ้งซ่าน คุณกำลังปั้นกำลังของสมาธิ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าต่อสู้กับฟุ้งซ่าน แต่ให้รู้เท่าทันมัน ฟังดูง่าย แต่มันคือหัวใจของสมาธิแบบถูกต้อง ธรรมชาติของฟุ้งซ่าน ยิ่งไล่ยิ่งมา ยิ่งสู้ ยิ่งแรง เพราะคุณกำลังพยายามห้ามคิด แต่ในพระสูตร พระองค์สอนว่า ให้รู้ว่ากำลังคิด ไม่ใช่หยุดคิด ความคิดไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือ เราไปหลงกับมัน หลวงพ่อชาเคยพูดว่า ความคิดเหมือนแขกมาเยี่ยมบ้าน รู้ว่าเขามา ก็พอ เขาจะไปเอง ถ้าคุณไม่ชวนคุย นี่แหละครับ วิธีที่ง่ายที่สุด และถูกที่สุด เทคนิค ใช้สติรับรู้ฟุ้งซ่าน เมื่อรู้ว่าคิด ให้บอกในใจเบาๆว่า คิดแล้วนะ แล้ววาง ไม่ต่อ ไม่ตีความ หัวใจคือรู้ให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนความคิดลากเราไปไม่ทัน สติไม่ใช่ดาบ แต่เป็นแสง พอส่อง ความคิดก็หายเอง ทุกครั้งที่รู้ตัว คือการกลับมาที่ปัจจุบัน และตรงนี้แหละ คือการสร้างสมาธิแบบนุ่มที่สุด ไม่ต้องห้ามคิด แต่รู้ทันความคิด นี่คือแก่นแท้ของการภาวนา
คุณเคยไหม เวลานั่งสมาธิทีไร จิตมันไม่ยอมอยู่เฉยๆ แม้เพียงครู่หนึ่งเลย ยิ่งอยากให้มันสงบเพียงใด มันยิ่งเล่นแผลงฤทธิ์มากขึ้นเท่านั้น ตรงนี้แหละ ที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอดว่า สมาธิยาก แต่จริงๆ แล้ว สมาธิไม่ได้ยาก สมาธิแค่ไม่ชอบการบังคับ ครูบาอาจารย์ท่านชอบพูดว่า ยิ่งเพ่งยิ่งไหล ยิ่งบังคับ ยิ่งฟุ้ง เพราะจิตเป็นของละเอียด เหมือนนกที่ยิ่งไล่ มันยิ่งบินหนี แต่ถ้าคุณยืนนิ่ง ๆ เฉย ๆ เดี๋ยวมันก็เดินเข้ามาใกล้เอง สมาธิก็แบบนั้น มันเกิดในจิตที่สบาย ไม่ตึง ไม่เค้น ไม่ฝืน และผมจะพาคุณค่อยๆ รู้จักสมาธิในแบบที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น จนในที่สุด คุณไม่ต้องทำสมาธิ แต่สมาธิจะเกิดเองตลอดทั้งวัน ทำไมสมาธิแบบธรรมชาติถึงสำคัญที่สุด เพราะสมาธิที่เกิดจากการบังคับ เป็นสมาธิที่อยู่ไม่นาน แต่สมาธิที่เกิดจากสติ เป็นสมาธิที่อยู่กับเราได้ทั้งวัน พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สติเป็นรากเหง้า สมาธิเป็นผล เหมือนต้นไม้อยากงามต้องมีดินดี ถ้าดินแห้ง ไม่ว่าคุณจะรดน้ำแค่ไหน มันก็ไม่สวยอยู่ดี หลายคนถามผมว่าทำไมฝึกสมาธิเป็นปี แต่ไม่ค่อยสงบเลย ผมมักตอบว่า เพราะคุณไม่ได้ขาดสมาธิ คุณขาดสติ ถ้าคุณมีสติตลอดวัน จิตจะตั้งตัวอยู่เรื่อยๆ เหมือนน้ำใสที่ค่อยๆ นิ่งเอง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ ความลับของสมาธิ อยู่ที่รู้ตัวบ่อยๆ คำว่ารู้ตัวนี่แหละ เป็นหัวใจทั้งหมด ผมย้ำคำนี้ซ้ำมาก เพราะมันสำคัญจริงๆ รู้ตัวว่าเดิน รู้ตัวว่าทำงาน รู้ตัวว่าขยับมือ รู้ตัวว่าหงุดหงิด รู้ตัวว่าลมหายใจเข้าออก รู้ตัวว่ากำลังจะเผลอคิด ทุกครั้งที่คุณรู้ตัว จิตกำลังกลับบ้าน กำลังลงหลัก กำลังเกาะตัวเป็นสมาธิแบบธรรมชาติ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า สติคือการนึกได้ ไม่ใช่การเพ่งอยู่ คุณไม่ต้องคอยดูหายใจตลอดเวลา ไม่ต้องนั่งหลังตรงทั้งวัน ไม่ต้องทำหน้าเรียบเฉยเหมือนพระป่า คุณแค่รู้ตัว บ่อยๆ แค่นั้นเอง แค่นี้จริงๆ การฝึกสมาธิขณะทำงานสำคัญที่สุดในชีวิตจริง หลายคนคิดว่าสมาธิต้องเกิดเฉพาะตอนนั่งหลับตา แต่พระพุทธเจ้าสอนตรงกันข้ามเลยว่า ยืน เดิน นั่ง นอน ก็มีสมาธิได้ถ้ามีสติ แล้วชีวิตเราวันหนึ่ง นั่งหลับตากี่นาที ชีวิตจริงมันเกิดขึ้นตอนลืมตา ตอนทำงาน ตอนคุย ตอนเครียด ตอนขับรถ ตอนทะเลาะกับคนที่บ้าน เพราะฉะนั้น สมาธิที่แท้คือสมาธิที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ผมเลยอยากชวนคุณฝึกจากเหตุการณ์เล็กๆ ที่คุณทำทุกวัน ระหว่างทำงาน รู้ตัวตอนขยับมือพิมพ์ รู้ว่ากำลังอ่านอยู่ รู้ว่ากำลังคิดงาน รู้ว่าหงุดหงิดเมื่อมีงานเร่ง อย่าไปบังคับให้สงบ แค่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกายกับใจ จิตจะเริ่มตั้งได้เอง ระหว่างเดิน รู้สึกเท้าแตะพื้น รู้จังหวะก้าว รู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย แค่สองสามก้าวก็พอ ไม่ต้องเดินเป็นกิโลเพื่อปฏิบัติธรรม เดินเหมือนเดิม แต่เพิ่มความรู้ตัวเข้าไป ระหว่างคุยกับคนอื่น รู้เสียงออกจากปาก รู้ความรู้สึกตัวเองขณะพูด รู้ว่าจิตกำลังจะเถียง หรือกำลังจะอารมณ์ขึ้น ถ้าคุณรู้ทันก่อนอารมณ์ขึ้น นี่แหละคือสมาธิในชีวิตจริง นี่แหละคือสมาธิสัมมาสมาธิที่พระองค์สรรเสริญ
ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งสำคัญมากสำคัญจริงๆ สมาธิไม่ใช่ที่สุด สมาธิคือพื้นที่ว่างเพื่อให้ปัญญาทำงาน ตอนที่จิตเริ่มสงบ ให้คุณหันมาดูธรรมชาติของมัน ดูอย่างอ่อนโยน ดูอย่างไม่คาดหวัง ดูอย่างคนดูอากาศ ไม่ใช่คนจะควบคุมอากาศ
ความสุขมาก็รู้ ความทุกข์มาก็รู้ ความคิด ความฟุ้ง ความสงบ ความไม่นิ่งมาก็รู้ รู้อย่างเดียวไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง ไม่ต้องตีความ ไฟฟ้ามันดับ เพราะสวิตช์ถูกปิด ความทุกข์ดับ เพราะการรู้เปิดขึ้น พระอัญญาโกณฑัญญะบรรลุธรรมเพราะคำเดียว สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดับไป เมื่อคุณเห็นแบบนี้บ่อยๆ คุณจะเริ่มปล่อยวาง โดยไม่ต้องพยายามปล่อย เพราะจิตจะเห็นเองว่า ยึดไปก็ทุกข์ ไม่ยึดก็สบาย คุณเดินเส้นนี้ถูกแน่นอน เวลาฟุ้ง อย่ารำคาญตัวเอง ให้รู้ตัวเฉยๆ ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ มันช่วยคนมานับไม่ถ้วน ถ้ารู้ว่าฟุ้งก็ไม่ใช่ฟุ้งเต็มร้อย เพราะตอนรู้ตัว สติกำลังเกิด พอสติเกิด สมาธิก็กลับมาตั้งใหม่ได้ทุกครั้ง ฟุ้งซ่านไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเราหงุดหงิดที่ตัวเองฟุ้ง ถ้าคุณเปลี่ยนจากหงุดหงิดเป็นรู้ตัว ใจคุณจะเบาโหวงทันที ความฟุ้งเป็นแค่แขก มาเดี๋ยวก็ไป ไม่มีแขกคนไหนอยู่ตลอดไป ความคิดก็แบบนั้น สมาธิที่แท้เกิดจากสติไม่ใช่การบังคับ รู้ตัวบ่อยๆ คือการปั้นสมาธิที่ดีที่สุด ทำงาน เดิน คุย ก็มีสมาธิได้ สมาธิแบบธรรมชาติอยู่ได้ทั้งวัน ไม่ต้องนั่งนาน สมาธิที่ดีทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ไม่ใช่หนักขึ้น ฟุ้งซ่านเป็นครู ไม่ใช่ศัตรู เมื่อจิตสงบ จงใช้ปัญญาดูความจริงตามที่มันเป็น ยิ่งรู้เร็ว จิตยิ่งตั้งไว ยิ่งไม่ฝืน สมาธิยิ่งเกิด และสุดท้าย สมาธิจะค่อยๆเป็นนิสัยของจิตคุณเอง บางครั้ง ชีวิตเราเหมือนกำลังเดินอยู่ในทางที่มองเห็นไม่ค่อยชัด ทางที่หมอกลงบางๆ ทางที่เรายังไม่แน่ใจว่าเดินถูกหรือเปล่า แต่ถึงจะไม่แน่ใจ เรายังเดินไปได้ เพราะเรายังรู้ตัวอยู่ รู้ตัวว่าเรากำลังคิดอะไร รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไร และรู้ตัวว่า ใจเราตอนนี้กำลังไหลไปทางไหน การรู้ตัวนี่แหละ คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้แบบเงียบๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ แค่รู้ แค่เห็น แค่ยอมรับว่า ใจเราเป็นแบบนี้แหละ หลายคนพยายามจะดีเร็วๆ จะสงบเร็วๆ จะนิ่งเร็วๆ แต่จริงๆ แล้ว ใจมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้สงบตลอดเวลา ใจมันเกิดดับของมันตลอด เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวมั่นคง เดี๋ยวสั่นไหว เดี๋ยวลืม เดี๋ยวนึกขึ้นได้ และทั้งหมดนี้ มันปกติมากกว่าที่คิด เราจึงไม่ต้องฝืนให้ใจนิ่ง ไม่ต้องพยายามบังคับตัวเอง ไม่ต้องรีบให้ถึงเป้าหมาย สิ่งที่ต้องทำมีอย่างเดียว คือค่อยๆกลับมาอยู่กับลมหายใจ ค่อยๆกลับมาอยู่กับตัวเอง ค่อยๆตามใจตัวเองให้ทันว่า ตอนนี้มันกำลังคิดอะไรอยู่ การตามใจไม่ใช่การตามใจตัวเองแบบอยากทำอะไรก็ทำ แต่มันคือการรู้ทัน รู้ทันว่าเราอยาก รู้ทันว่าเรากังวล รู้ทันว่าเรากลัว รู้ทันว่าความคิดบางอย่างกำลังพาเราหลงไปไกล การรู้ทันนี่แหละ คือการหันไฟฉายในใจไปส่องดูสิ่งที่เกิดขึ้น แบบไม่ตัดสิน แบบไม่ด่วนสรุป แบบไม่รีบแก้ไขอะไรทันที พอเราเห็น ใจมันก็จะค่อยๆคคลาย เหมือนเชือกที่ถูกดึงแรงๆ แล้วเราค่อยๆ ปล่อยมือ มันก็คลายของมันเอง ไม่ต้องดึง ไม่ต้องแก้เป็นปม ใจมนุษย์ก็เหมือนกัน พอเห็น มันก็คลาย ใจที่คลายไม่ได้แปลว่าใจว่างเปล่า หลายคนชอบเข้าใจว่า ใจสงบเท่ากับไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆ แล้ว ใจสงบคือใจที่ไม่สู้กับตัวเอง ไม่หนีความจริง ไม่ฝืนความรู้สึก ไม่ปิดกั้นอารมณ์ ใจสงบคือใจที่ยอมรับทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดี ทั้งด้านที่เรารักและด้านที่เรากลัว ทั้งสิ่งที่อยากเก็บไว้ และสิ่งที่อยากลืมมันไปให้เร็วที่สุด ในความเป็นจริง ใจเรามีครบทุกอย่าง มีแสงกับเงา มีเสียงกับความเงียบ มีความหวังกับความกลัว มีความมั่นใจกับความไม่แน่ใจ และการปฏิบัติก็คือ การยอมรับว่ามันมีอยู่จริง โดยไม่ปฏิเสธ ไม่ผลัก แต่ก็คอยรู้ คอยเห็น คอยกลับมาอยู่กับลมหายใจ เหมือนกำลังพาเด็กดื้อให้เดินกลับบ้าน บางช่วงของชีวิต มันเหมือนกำลังแบกของที่ไม่รู้ว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่า เราแบกความคาดหวังของคนอื่น เราแบกคำพูดเก่าๆที่เคยเจ็บ เราแบกความผิดพลาดในอดีต เราแบกความกังวลที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง จนบางที ลืมไปแล้วว่าความสุขมันเคยเรียบง่ายกว่านี้ ชีวิตมันเคยเบากว่านี้ ใจเราเคยโล่งกว่านี้ และตัวเราจริงๆ ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลย
เมื่อใจเริ่มหนัก เมื่ออารมณ์เริ่มวกวน เมื่อความคิดเริ่มเสียงดัง ขอให้เราหยุดแค่เสี้ยววินาที แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ใจเราเป็นยังไงบ้าง กำลังฝืนอะไรไหม กำลังแบกอะไรอยู่หรือเปล่า บางครั้งแค่คำถามเดียวก็พาเรากลับมาที่ตัวเอง พาเราหายใจคล่องขึ้น พาเรามองโลกช้าลง เหมือนได้วางกระเป๋าหนักๆลงจากบ่า ชีวิตมันเบาได้ ถ้าเราไม่ฝืนมันเกินไป และใจมันสงบได้ ถ้าเรายอมฟังมันมากขึ้น เวลาที่เราเริ่มรู้ตัว โลกจะช้าลงโดยไม่ต้องพยายาม เหมือนเรากำลังเดินอยู่ในตลาดเสียงดัง แล้วอยู่ดีๆ เราหยุดฟังเสียงลมหายใจ เสียงข้างนอกยังมีเหมือนเดิม แต่ใจเรากลับนิ่งลงแบบไม่ต้องบังคับ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่โลก แต่คือความรู้ตัวของเรา เมื่อรู้ตัว อารมณ์ที่เคยแรงจะอ่อนลง ความคิดที่เคยพาไปไกลจะช้าลง สิ่งที่เคยดูน่ากลัวจะชัดขึ้น และเราจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิด ใจมนุษย์ไม่ต้องการให้เราควบคุม มันต้องการให้เราสังเกต คอยรู้ คอยเห็น เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่ต้องการใครสักคนรับฟัง ไม่ใช่ถูกสั่งให้เงียบ ทุกความคิด ทุกอารมณ์ มันมาเพื่อจะไป ความสุขก็มาแล้วไป ความเศร้าก็มาแล้วไป ความเหนื่อย ความท้อ ความกลัว ความรัก ความผูกพัน ทั้งหมดมาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรถาวร ไม่มีอะไรควบคุมได้ทั้งหมด เราไม่ต้องรีบไล่ความทุกข์ และไม่ต้องรีบกอดความสุขไว้แน่น ปล่อยมันเป็นไป ดูมันเกิด ดูมันดับ แบบช้าๆ แบบอ่อนโยน แบบไม่ต้องฝืน นี่คือความจริงของชีวิต เรียบง่าย แต่งดงาม เบา แต่ลึก เหมือนลมหายใจ มันเกิดขึ้นเอง แล้วก็ดับไปเอง
บางช่วงของชีวิต มันเหมือนกำลังแบกของที่ไม่รู้ว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่า เราแบกความคาดหวังของคนอื่น เราแบกคำพูดเก่าๆที่เคยเจ็บ เราแบกความผิดพลาดในอดีต เราแบกความกังวลที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง จนบางที ลืมไปแล้วว่า ความสุขมันเคยเรียบง่ายกว่านี้ ชีวิตมันเคยเบากว่านี้ ใจเราเคยโล่งกว่านี้ และตัวเราจริงๆ ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลย เมื่อใจเริ่มหนัก เมื่ออารมณ์เริ่มบกวน เมื่อความคิดเริ่มเสียงดัง ขอให้เราหยุดแค่เสี้ยววินาที แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ใจเราเป็นยังไงบ้าง กำลังฝืนอะไรไหม กำลังแบกอะไรอยู่หรือเปล่า
บางครั้งแค่คำถามเดียว ก็พาเรากลับมาที่ตัวเอง พาเราหายใจคล่องขึ้น พาเรามองโลกช้าลง เหมือนได้วางกระเป๋าหนักๆลงจากบ่า ชีวิตมันเบาได้ ถ้าเราไม่ฝืนมันเกินไป และใจมันสงบได้ ถ้าเรายอมฟังมันมากขึ้น เวลาที่เราเริ่มรู้ตัว โลกจะช้าลงเองโดยไม่ต้องพยายาม เหมือนเรากำลังเดินอยู่ในตลาดเสียงดัง แล้วอยู่ดีๆ เราหยุดฟังเสียงลมหายใจ เสียงข้างนอกยังมีเหมือนเดิม แต่ใจเรากลับนิ่งลงแบบไม่ต้องบังคับ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่โลก แต่คือความรู้ตัวของเรา เมื่อรู้ตัว อารมณ์ที่เคยแรงจะอ่อนลง ความคิดที่เคยพาไปไกลจะช้าลง สิ่งที่เคยดูน่ากลัวจะชัดขึ้น และเราจะเห็นว่า มันก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิด ใจมนุษย์ไม่ต้องการให้เราควบคุม มันต้องการให้เราสังเกต คอยรู้ คอยเห็น เหมือนเพื่อนคนหนึ่ง ที่ต้องการใครสักคนรับฟัง ไม่ใช่ถูกสั่งให้เงียบ ทุกความคิด ทุกอารมณ์ มันมาเพื่อจะไป ความสุขก็มาแล้วก็ไป ความเศร้าก็มาแล้วก็ไป ความเหนื่อย ความท้อ ความกลัว ความรัก ความผูกพัน ทั้งหมดมาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรอยู่ถาวร ไม่มีอะไรควบคุมได้ทั้งหมด เราไม่ต้องรีบไล่ความทุกข์ และไม่ต้องรีบกอดความสุขไว้แน่น ปล่อยมันเป็นไป ดูมันเกิด ดูมันดับ แบบช้าๆ แบบอ่อนโยน แบบไม่ต้องฝืน นี่คือความจริงของชีวิต เรียบง่ายแต่งดงาม เบา แต่ลึก เหมือนลมหายใจ มันเกิดขึ้นเอง แล้วก็ดับไปเอง
สิ่งที่ต้องทำมีแค่ อยู่กับจังหวะของเราเอง ไม่ต้องเทียบกับใคร ไม่ต้องเดินเร็วตามใคร ไม่ต้องพยายามให้เหมือนใคร ใจของเรา เดินตามจังหวะของมัน เดินตามความเข้าใจของมัน และมันจะค่อยๆโตขึ้นแบบธรรมชาติ ไม่รีบ ไม่ฝืน ไม่กระชาก ขอให้ค่อยๆรู้ ค่อยๆเห็น ค่อยๆกลับมาหาตัวเอง ไม่มีใครช้าเกินไป ไม่มีใครแย่เกินไป ไม่มีใครเริ่มใหม่ไม่ได้ เราทุกคนเดินไหว ถ้าก้าวในจังหวะของตัวเอง และที่สุดแล้ว สิ่งที่เราตามหามาตลอด อาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด บางคนตามหาความสงบไกลมาก ไปหาที่วัด ไปหาที่เขา ไปหาที่ทะเล ไปหาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปหากับครูบาอาจารย์หลายรูป แต่สุดท้าย ความสงบที่แท้จริง กลับอยู่ในใจที่เรามองข้ามมาตลอด ความสงบไม่ได้มาจากที่ที่ไป แต่มาจากใจที่พร้อมจะเห็นตัวเอง เพราะพอเราเห็นใจ เห็นความจริง เห็นอารมณ์เกิดดับอย่างเป็นธรรมชาติ ใจมันก็วาง ใจมันก็คลาย ใจมันก็เบา และความสงบก็เกิดขึ้นเอง บางทีเราใช้ทั้งชีวิตวิ่งตามอะไรบางอย่าง วิ่งตามความสำเร็จ วิ่งตามความรัก วิ่งตามความมั่นคง วิ่งตามความสบายใจ เหมือนคิดว่าถ้าได้สิ่งนั้นแล้วเราจะหยุดได้ จะหายเหนื่อย จะมีความสุขเสียที แต่พอวิ่งไปเรื่อยๆ เรากลับพบว่า เป้าหมายมันขยับอยู่ตลอด ได้สิ่งหนึ่งก็อยากอีกสิ่งหนึ่ง ผ่านปัญหาหนึ่งก็เจอปัญหาใหม่ เหมือนเราไม่เคยได้พัก ไม่เคยได้ปล่อย ไม่เคยได้วาง และนี่เอง คือจุดที่ชีวิตกำลังบอกเราแบบเงียบๆว่า พักได้นะ หายใจก็ได้นะ ไม่ต้องรีบไปไหนก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราตามหาจริงๆ อาจไม่ใช่เป้าหมาย แต่อาจเป็นความรู้สึกว่าชีวิตเราเบาขึ้น เบาพอที่จะยิ้มให้ตัวเอง เบาพอที่จะยอมรับเรื่องที่เคยยาก เบาพอที่จะอยู่กับปัจจุบันแบบไม่ต้องเกร็ง เมื่อใจเริ่มเบา เสียงข้างในก็เริ่มเบาลง อารมณ์ที่เคยพาไปไกล ก็กลับมาอยู่ตรงหน้า ชัดขึ้น เรียบขึ้น นุ่มขึ้น หลายครั้ง ความสงบไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเราทำเยอะ แต่มันเกิดเพราะเราฝืนตัวเองน้อยลง ไม่ต้องคาดหวังให้ใจนิ่ง ไม่ต้องกดดันให้ตัวเองเป็นคนดีทันที ไม่ต้องเร่งตัวเองให้ไปถึงจุดที่ยังไม่พร้อม เราแค่ค่อยๆ รู้ตัว กลับมา หายใจช้าๆ เท่านี้ก็ถือว่า เริ่มต้นถูกทางแล้ว เพราะการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไม่ได้มาจากการพยายามกระโดดไกล แต่มาจากก้าวเล็กๆที่ทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำซ้ำจนกลายเป็นธรรมชาติของใจ เหมือนน้ำหยดลงบนหิน ช้า แต่เปลี่ยนรูปหินได้ เหมือนลมพัดต้นไม้ เบา แต่ทำให้ต้นไม้แกว่ง ทุกอย่างที่อ่อนโยน มักเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ลึกที่สุด และคำว่ารู้ตัว ก็อ่อนโยนแบบนั้น เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่คอยแตะไหล่เราเบาๆ บอกว่าตรงนี้นะ ดูตรงนี้ก่อนนะ ไม่เร่ง ไม่สั่ง ไม่ตำหนิ แค่ชวนให้เห็น เมื่อเราเห็น เราก็ไม่หลงง่าย ไม่ไหลไปกับอารมณ์เร็วเกินไป ไม่เชื่อความคิดตัวเองมากจนเกินพอดี แต่ก็ไม่ปฏิเสธมัน เราดูมันแบบใจดี และปล่อยให้มันผ่านไปแบบใจดี สุดท้ายนี้ หากมีสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้ ก็มีประโยคเดียวที่อาจช่วยย้ำในวันที่ใจไหลไปไกลว่า รู้ตัว แล้วค่อยๆกลับมา ไม่ต้องฝืนอะไรเลย เพราะถึงเราจะหลุดกี่ครั้ง หลงกี่รอบ ใจหายวูบกี่ที เราเริ่มใหม่ได้เสมอ เริ่มใหม่ได้ทุกลมหายใจ เริ่มใหม่ได้ทุกเช้า หรือแม้แต่กลางคืนที่มืดและเหนื่อยที่สุด ชีวิตไม่เคยปิดประตู ให้เรากลับมาหาตัวเองได้อีกครั้ง และทุกครั้งที่กลับมา เราจะพบว่า ตัวเราไม่ได้หายไปไหน แค่เงียบลง รอให้เราเห็น รอให้เราเข้าใจ รอให้เราอยู่กับมันแบบช้าๆ แบบอ่อนโยน แบบไม่ต้องฝืน